ตาแดนเดี๋ยวคลิปนี้นะครับเปรียบเทียบกันนะครับระหว่าง Nike Alphafly 3 นะครับกับ Vapor 3 จาก Nike เช่นเดียวกันนะครับ เปรียบเทียบกันหน่อยซิว่า 2 คู่นี้ที่เป็นรองเท้า top super shoe จาก Nike นะครับระหว่างคู่นี้กับคู่นี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเผื่อเพื่อนๆนั้นสงสัยอยากรู้ไงโอเค ถ้าพร้อมแล้วก็มาลุยกันเลย ทั้ง 2 คู่นี้นะครับเป็นรองเท้าสาย racing นะครับเป็นรองเท้าทำความเร็วใช้ในการแข่งขันเป็น super shoe ที่เหมือนแยกออกมาเป็น 2 ฝั่งอะฝั่งที่ 1 ก็คือนี่ฮะ AF Alpha Fly นะครับไล่มาตั้งแต่รุ่น 1 2 แล้วก็รุ่นนี้รุ่นที่ 3 นะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนี่ Nike Vaporfly Next 3 นะครับ ก็จะมีรุ่น 1 รุ่น 2 แล้วก็รุ่น 3 ผ่านมา ทีนี้หลายๆคนก็สงสัยครับว่า เอ๊ะแล้วเราจะเลือกคู่ไหนดีนะครับ ชอบแบบไหนดี จะเอา AF3 หรือว่าจะเอา Next 3 นะครับ วันนี้ก็เลยมาเล่าให้ฟังกันแล้วกันนะครับ มาเริ่มต้นกันที่สเปคของรองเท้าคู่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะว่า 2 คู่นี้นั้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับ จริงๆ คู่นี้เนี่ย ถ้าตัวโฟมนะครับ พื้นชั้นกลางนะใช้วัสดุเดียวกัน นั่นก็คือ Zoom X เหมือนกันนะฮะใช้โฟมตัวเดียวกันเลยนะครับ เป็นโฟม Zoom X เช่นเดียวกัน แล้วก็ความสูงของโฟมเนี่ยก็เท่ากันด้วยนะครับ ส้นเท้าสูง 40 หน้าเท้าสูง 32 เหมือนกันเลยทั้ง Vapor Next 3 หรือว่าจะเป็น Alphafly 3 นะครับ ความสูงของโฟมเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีแผ่น carbon plate เหมือนกันด้วยเช่นเดียวกันนะครับ นี่เพื่อนๆจะสังเกตได้นะครับว่ามี carbon plate ตรงนี้ และคู่นี้ก็อยู่ตรงนี้ เหมือนกันเลย ฟังเสียงดิ เหมือนกันไหมเออ เสียงเดียวกันเลยนะ แปลว่าเป็นแผ่น carbon plate เหมือนกันแน่นอนนะครับ ถัดมานะครับ สิ่งที่ต่างไปนั่นแหละ อันนี้เป็นจุดต่างแล้ว นั่นก็คือเรื่องของอะไรครับเพื่อนๆครับ ราคานั่นเองครับ Alphafly 3 ราคา 9,400 บาทนะครับ ส่วน Vapor 3 คู่นี้ 7,800 บาท ไอ้ส่วนที่ต่างมาเนี่ย มันก็คือไอ้ตัวนี้แหละครับ นี่ ไอ้เจ้าตัว Air Zoom Pod ที่อยู่บริเวณหน้าเท้าของ Alphafly 3 นั่นเองนะครับ เป็นจุดที่เพิ่มเข้ามาราคาก็เลยเพิ่มขึ้น ส่วนที่ต่างอีกจุดหนึ่งก็คือเรื่องน้ำหนักครับ น้ำหนักคู่นี้ 217 กรัมในขนาด 10 US คู่นี้ 204 กรัมในขนาด 10 US ต่างกันประมาณ 13 กรัมเท่านั้นเองนะครับ ส่วนที่ต่างกันอีกนะครับ นั่นก็คือเรื่องของหน้าผ้านั่นเองครับเพื่อนๆครับ หน้าผ้าใน Alphafly 3 คู่นี้เป็น Atom Knit นะครับนี่นะส่วน Vapor 3 จะเรียกว่า Flyknit ซึ่งผมดูแล้ว มันก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะ ก็เป็นผ้า knit ผ้าถักเหมือนกัน แล้วก็บางเหมือนกันเลยทั้งคู่นะครับ ส่วนอีกจุดหนึ่งนะครับ นั่นก็คือเรื่องของดีไซน์นั่นเองครับเพื่อนๆครับ ดีไซน์ดู Vaporfly 3 เนี่ยจะดูเพรียวกว่านะ ถ้าเทียบกันแล้วนะครับนี่ จะดูเพรียวกว่านะ แล้วก็ดูจาก ทรงของรองเท้าแล้วก็เพรียวกว่าจริงๆนั่นแหละนะครับ อีกจุดหนึ่งนี่ ข้างในตรงนี้ insole นี่จะเขียนว่า AF3 ใช่ไหมครับ มันจะเป็นตัว เส้น AF3 ส่วนนี้จะเขียนว่า VF VF Vaporfly 3 นะครับ ดูทรงของรองเท้าสินะ เรียวกว่า เยอะเลยโอเค ครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นของผมนะครับหลังจากใส่ทั้ง2คู่นี้ ใส่แล้วเปรียบเทียบกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างครับเชิญครับ ตอนนี้นะครับผมใส่ ข้างซ้ายเป็น Nike Vaporfly 3 นะครับเท้าขวาผมใส่ Alphafly 3 นะครับเอาเรื่องการสวมใส่ของ2คู่นี้ก่อนว่า Super Shoe 2 คู่นี้จากแบรนด์ Nike นั้นแตกต่างกันอย่างไรบ้างผมเป็นคนเท้าปกติ 10 US นะครับโดยรวมทั้งหมดเนี่ยใส่สบายนะแต่ยังมีเรื่องของตัวอุ้งเท้านั่นแหละซึ่ง Vaporfly 3 เนี่ยอุ้งเท้าดันกว่าอุ้งเท้าแคบกว่านะครับผมยืนได้รู้สึกไม่เต็มเท้าสู้กับ Alphafly 3 นะครับโดยรวมผมคิดว่า Alphafly 3 เนี่ยใส่สบายกว่า ตัว Vaporfly 3 เนี่ยทรงของเท้าค่อนข้างจะเรียวกว่านะครับโดยเฉพาะบริเวณอุ้งเท้า อันนี้คือเรื่องของการสวมใส่นะครับส่วนเรื่องการมัดเชือกการอะไรพวกนี้ผมว่าไม่มีปัญหาทั้งคู่เนี่ยโอเคเลยดีเยี่ยมเลย ทีนี้เดี๋ยวมาดูที่ตัวโฟมบ้างนะครับว่า2คู่นี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ลองใส่เดินไปจ็อกกิ้งคุยกันไปก็แล้วกัน ตอนนี้ใส่เดินนะครับ2ฝั่งนะครับ2คู่เดินก็โอเคได้อยู่นะครับ เราวิ่งนิดนึงสิ ก็สำหรับ2คู่นี้เนี่ยลองเทียบใส่ดูแล้วในจังหวะตอนที่เราเดินเราวิ่งดูนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างรู้สึกอย่างไรบ้างนะครับ ต้องยอมรับว่า Alphafly 3 เนี่ยให้การตอบสนองที่ดีกว่าถ้าคุณลงได้ตรงจุดตรงพอร์ตของมันจะรู้สึกได้อย่างชัดเจนมันจะมีแรงส่งกลับที่สัมผัสได้ชัดมากกว่าตัว Vaporfly 3 ส่วนเรื่องของการตอบสนองในส่วนอื่นๆเนี่ยผมว่าใกล้ๆกันนะ มีอีกจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกได้ตอนที่ใส่รองเท้าคู่นี้เหยียบ โฟมของ Vaporfly 3 จะ firm กว่าเล็กน้อยจะไม่ได้นุ่มถึงขนาดตัวของ Alphafly 3 นะครับจะมีความ firm กว่าเล็กน้อยเพราะฉะนั้น2คู่นี้ถ้าจะให้แนะนำนะครับว่าเหมาะกับใครบ้างนะครับ มันเป็นรองเท้า Super Shoe Racing Day ทั้งคู่เลยใครต้องการน้ำหนักที่เบานะฮะแล้วก็เราไม่ได้มีท่วงท่าการวิ่งที่แบบ strict มากอะเคร่งมากจะต้องลงหน้าเท้าลงแบบจังหวะตรงนี้ตลอดเวลาอะไรเงี้ย นะก็อาจจะใส่ตัว Vaporfly 3 ก็ได้นะครับแล้วก็ถ้าเขาชอบรองเท้าที่น้ำหนักเบากว่าเนี่ย Vaporfly 3 ก็จะตอบโจทย์มากกว่าเพราะว่าคู่นี้ก็200 ต้นๆนะต่างกันประมาณ13 กรัมนะ204 กับ 217 ใช่ไหมครับ เพราะนั้นต่างกันแล้วตรงนี้แหละที่เป็นจุดที่ต่างกันใครอยากได้รองเท้าเบา เพรียวนะฮะใส่แล้วรู้สึกคล่องตัวหน่อยนะก็คู่นี้ได้ส่วน Alphafly 3 คือมันก็จะเป็นอีกสายหนึ่งคนที่ซ้อมมาอย่างเต็มที่ต้องการ push ต้องการแรงส่งที่มากขึ้นกว่าเดิม Alphafly 3 ก็จะตอบโจทย์แต่ก็ราคาที่ต่างกันดีครับกับราคา 7,800 บาทกับ 9,400 บาท เพื่อนๆก็ต้องเลือกเอา ว่าอยากจะได้คู่ไหนแล้วก็ความหายากของมันด้วยตอนนี้ Alphafly 3 อาจจะหายากแต่ผมเชื่อว่าอีกไม่นานมันก็จะมีเต็มท้องตลาดนั่นแหละอาจจะมีสีอื่นๆที่ตามมานะครับ ก็อยู่ที่เพื่อนๆนะครับว่าจะเลือกไปสายไหนบางคนอาจจะชอบ Alphafly 3 บางคนอาจจะชอบ Vaporfly แล้วแต่เลยเพราะว่ามันไม่มีรองเท้าที่ดีที่สุดหรอกครับมันมีรองเท้าที่เหมาะที่สุดสำหรับเพื่อนๆต่างหากโอเคนี่คือความคิดเห็นของผมระหว่าง2คู่นี้นะครับ Vaporfly 3 กับ Alphafly 3 ครับ โอเคกลับมาที่สตูดิโอของเราครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆคนไหนชอบรองเท้าคู่นี้ AF3 นะครับคอมเมนต์บอกกันมาหน่อยนะครับหรือว่าใครชอบคู่นี้อยู่ยังรักเดียวใจเดียวกับ Vaporfly 3 อยู่ก็คอมเมนต์บอกกันมา ใครใส่2คู่นี้แล้วบ้างนะครับ มีความคิดเห็นเปรียบเทียบกันยังไงคอมเมนต์บอกทีอยากรู้นะครับว่าคิดเห็นเหมือนผมไหมและอย่างที่ผมย้ำอยู่เสมอนะครับไม่มีรองเท้าคู่ไหนที่ดีที่สุดแต่จะมีรองเท้าที่เหมาะสมที่สุดสำหรับคุณครับวันนี้ลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ